สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในคลิปนี้เรามาฝึกพูดออกเสียงการนับตัวเลข 21 ถึง 40 กันค่ะ 20 20 20 21 21 21 22 22 22 23 23 23 24 24 24 25 25 25 26 26 26 27 27 27 28 28 28 29 29 29 30 30 30 31 31 31 32 32 32 33 33 33 34 34 34 35 35 35 36 36 36 37 37 37 38 38 38 39 39 39 40 40 40 ทบทวนกันอีกรอบค่ะ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Jib Thanakanya Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ